ได้ไหม รายการต่อไปนะคะ เราก็จะทำส้มตำกันนะคะ นี่คือครกส้มตำนะคะ ของที่เราเตรียมไว้นะคะ เราสับมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมี พะพยาป๊อกๆนะคะตำบักฮุงบานเฮาค่ะ มีมะนาว เนาะ แล้วก็มีอันมักเลน เฮากับสีป้านมักเลนไว้ก่อนเนาะ คนถนัดซ้ายก็จะขวางนิดนึงนะคะ มีมะนาวนะคะ เราจะใส่พริกแค่ 3 เม็ด พาพายาสลัดค่ะ This is papaya salad มาสว่างสวาย เนี่ยค่ะ อันนี้พริกแห้งนะคะ เราก็ จะใส่แค่นี้3 เม็ด
ทันกันไหม
แล้วก็จะเอาเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็โขลกเลยค่ะ โอ้ เราจะตำซั่วนะคะ เราจะใส่ขนมจีนเข้าไปด้วย แต่เวลาตำนะคะ มันจะกระเด็นเข้าตานะคะ ตำไม่ต้องให้มันแหลกมากก็ได้ค่ะ เนี่ย ที่ตักอยู่นี่นะคะ มันคือกะปิ นี่กะปิ เข้าไปค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ และเราจะขาดไม่ได้เลยนะคะ อายิโนโมโตะค่ะ แต่เราก็จะใส่นิดหน่อย ใส่นิดหน่อยนะคะ เราจะใส่เยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวผมมันจะร่วงนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ฉันก็จะเป็นคนที่ชอบกินหวาน เอาสัก นะคะ แล้วก็ ใส่ อันนี้ปลาร้า ปลาร้าบ้านเฮานะคะ ใส่นิดเดียวค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลายี่ห้อนี้อร่อยค่ะ รักตัวจริงไม่ได้ ตาดี มะนาวลงไปค่ะ ขาดไปได้นะคะ ขี้มือของเราเองนะคะ กินเข้าไปเลยค่ะ ใส่เปลือกมันนิดหน่อยนะคะ ถ้าใส่เยอะแล้วมันจะขมนะคะ ใส่ไปค่ะ มะเขือเทศค่ะ ใส่เข้าไป แค่นี้ก็เราก็ ผสมเข้าไปในครกก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ มันน่าจะได้ละ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปอีกหน่อย เพราะว่ามันเปรี้ยว เราต้องตำแบบออกเปรี้ยวหวาน นิดนึง โอ้ใส่ ยั่วยั่วยั่วเลยนะคะ เสียงตำส้มตำ